อันนี้ช่องเขาชื่อช่องเขาเลยนะ เออครับ เราเดินทางต่อจาก กราบ อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาเข้ามา ที่ ข้ามมาที่อำเภอโนนดินแดงนะครับ ข้ามช่องเขาโพตรงนี้ครับ ก็มีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับรถพ่วงขวางทางจราจรแฉลบทางทำให้เราล่าช้าไป หนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ แต่ก็ผ่านไปด้วยดี เขื่อน ลำนางรอง โนนดินแดง เราก็จะเดินทางไปรับประทานอาหารเที่ยงก่อนที่เขื่อนลำนางรอง โนนดินแดงบุรีรัมย์ครับ ก็แวะเข้าไปยังเขื่อนลำนางรองครับเราจะรับประทานอาหารเที่ยงกันที่นั่นนะครับ
บ้านโนนดินแดง
เขื่อนลำนางรองเป็นเขื่อนเล็กๆอยู่ที่อำเภอโนนดินแดง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ข้างหน้าเราจะเป็นสันเขื่อนนะครับเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปเพื่อจะเลียบเข้าไปเพื่อจะไปรับประทานอาหารที่ริมน้ำนะครับ ที่ดูไว้ก็คือร้าน ปรีชา ปลาเผาครับเราเข้ามาทางขวาแล้วก็เลียบฝั่งน้ำเข้าไปเลยครับ ชมบรรยากาศริมเขื่อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับร้านของเราจะอยู่ลึกเข้าไปอีกครับ
นั่นบีบีพาไปไหนเออแกเราไปบึงกาฬกันเราไปยี่สิบสามวัน ไม่ไปเราไม่ไปเราไป
พี่พี่พี่ไปกับของสีชนรู้สึกรอบนั้น
เรา เออเราไปงานไปงาน
นี่เป็นหาดนะครับ หาดลำนางรอง เขื่อน ลำนางรอง ครัวสายชน
โรปิชา
ครัวปรีชา เราจะไปที่ครัว ปรีชา
ไม่ครับ หลงข้างมัดรอโซ่ไม่ได้หลังการ
ซ้ายไปครับ ถึงหรือยัง สิริว่าไง
ยังไม่ถึงครับ นู่นข้างหน้า
มา
นู่นไงเกือบสุดเลย
ปรีชาปลาเผา
ปรีชาปลาเผาริมเขื่อน
เราขวางเราขวางทางไว้เลยนะ
ครับ
ขวางทางเข้า
จะจะจอดหน้าร้านเพื่อนกันแล้วกันเราเราพ้นไปนิดนึงก็ได้เขาบอกเราหยอดลงก่อนแล้วเธอค่อยไปจอดข้างหน้าครับผมปรีชาปลาเผาถึงแล้วครับ ถึงปรีชาปลาเผาแล้วครับโอ้นี่คือเขื่อนลำนางรองเขื่อนเล็กๆน่ารักน่ารักของ อ่าอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วิวเขื่อนลำนางรองอันนี้เป็นร้านอาหารปรีชาปลาเผาครับผม อากาศดีแล้วพี่นัน โอ้ปลาเผาปลาเผา
ชุดเดียวก่อนเนาะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยนะ โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้ยนั่นน่ะไม่ต้องสั่ง เยอะ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
เอามาอีกชุดนะลูกเนี่ย อ่าพี่ฮาน่ากินเห็นไหมล่ะคิดถูกแล้ว
อืม
เออตัวเล็กตัวเล็ก
นั่นแหละตัวเล็กนั่นแหละมันกรอบ
อืม
ก็สั่งถ้วยได้หม้อไฟยิ่งดีนั่นเลยนะ
ไม่ได้กำกับ
ไม่ทำแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมันเย็นเร็ว
อันนี้คือ
ตักไว้เลยต้มแซ่บกระดูกหมู
ต้มแซ่บกระดูกหมูจานใหญ่ อาหารอร่อย ราคากันเองครับแถวอีสานในอาหารจะราคาถูกครับ
โอนนะ
พร้อมครับเดินทางต่อครับอาหารเที่ยงที่นี่ครับปรีชาปลาเผา เขื่อนลำนางรอง อร่อยขึ้นรถครับ รับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปเยี่ยมชมปราสาทเมืองต่ำซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับ หลังจากชมปราสาทเมืองต่ำแล้วเราก็จะมุ่งหน้าสู่เมืองช้างจังหวัดสุรินทร์เพื่อชมขบวนแห่เทียนพรรษา ขบวนช้างแห่เทียนพรรษาหนึ่งเดียวในโลกครับวันนี้ โรงเรียนร่มเกล้า บุรีรัมย์ ในโครงการพระราชดำริ พรุ่งนี้ถึงจะเป็นการตักบาตร ตักบาตรเข้าพรรษาบนหลังช้างหนึ่งเดียวในโลกเช่นกันครับ
เดินทางสู่ เมืองสุรินทร์
วันนี้ก็เดินทางออกจากเขื่อน ลำนางรองเพื่อไปแวะชมปราสาทเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ปราสาทเมืองต่ำ ตั้งอยู่บน ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เป็นปราสาทที่มีสถาปัตยกรรมสวยงาม มีลักษณะของศิลปะขอมแบบบาปวน
โอ้ยสวยมาก
อยู่ราว พุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับ ใช้เป็นศาสนสถาน ของศาสนาฮินดูครับ ปราสาทเมืองต่ำ อ่าให้เขาออกไปก่อน
ถึงแว่ว
อ่าถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปทางเข้าทางถนนคนเดินเลย ก็ปรับปรุงอยู่ครับ นี่คือปราสาทเมืองต่ำครับ ปราสาทเมืองต่ำจะอยู่ห่างจากปราสาทหิน พนมรุ้งประมาณแปดกิโลเมตรครับไปจนสุดเลยแล้วเราก็เลี้ยวขวา แล้วก็จะไปเป็นข้างหน้า
มันเลยไปแล้ว
ไม่เอาไปเลยไปเลย
โอ้ยคลองใหญ่
เป็นอ่างสระน้ำครับเขาเรียกว่าน้ำเขาขุดไว้เพื่อ อ่า อ่าเลี้ยวขวาเข้าไป อ่าถนนคนเดินเมืองต่ำ มีรถมา
โอ้กี่ไร่เนี่ย
เอขวามือก็เป็นนี่บริเวณปราสาทเมืองต่ำครับ อันนี้เป็น สระน้ำใหญ่อะสระสระใหญ่ ปราสาทเมืองต่ำนี่จะก่อสร้างด้วยวัสดุสามชนิดคืออิฐ ศิลาแลงและก็หินทรายครับ
ขนมตดหมา
ขวาไปขวาไป อันนี้โรงเรียนแล้วก็วัดอยู่ที่นี่เลยนะครับชื่อว่าโรงเรียนเมืองต่ำเลยครับบ้านเมืองต่ำ
ตดหมา
เราขวายาวไปแล้วก็ไปถ่ายรูปข้างหน้าตรงนู้นก่อน
อ่า
เออตรงนี้เราจอดแอบตรงนี้เลยก็ได้ครับจอดแอบแอบซ้ายมือเลยหน้าโรงเรียนเนี่ย อันนี้ทับหลังจำลองจากปราสาทประธาน ปราสาทเมืองต่ำนะครับ นี่จำลอง โอ้จำลองเหมือนของจริงเลยเนาะ
ก็ถ้าสันตูจบางอุ้ยนะยังไงนี่แต่บางดานุยนม สันตูจบางอุ้ยนะยังไงเนียงถ้าบางดานุยนม เนียงเอ้ยกลมยมเนียงเอ้ยกลมยมสี่นมบางเส้นนี้ ประกวดเลือนบางเอ้ยนะยังไงเนียงเลือนเอ้ยระงระงะ ประกวดเลือนบางเอ้ยนะยังไงเนียงเลือนเอ้ยระงระงะ
ทุกคน ยืนตรงนี้ก่อนครับยืนตรงพี่นันก่อนเลยสวยมากเลยครับ ยืนตรงพี่นันก่อนเลย นั่นแหละครับตรงนั้นแหละครับ ลักษณะเด่นของปราสาท หินช่องประตูจะตรงกันหมดเลยครับ เข้าไปทั้งหมดเลยครับผม พอเข้าชั้นในก็จะมีสระ นี้ทางองค์ประธานนะครับ จะมีสระ
โอนเมียบางเอ้ยพี่โอนเมียขันบางเอ
ทางนู้นก็จะเป็นสระ เป็นสระ รอ้บ
ยถ้าโอนเมียบางเอ้ยพี่โอนเมียขันบางเอ้ย
สี่ทิศ ขององค์ประธาน ทางประตูก็จะเป็นซุ้มประตูแบบนี้ครับผม
บางโนบีดบางเกยมันปูรอยนะเนียงบานกี
นี่คือ
แสดงบางเอ้ยมันปูรอยเนียงบานกี
ลักษณะของ ปราสาทหิน
ถ้าเริ่มโดยกีกัดประมัดโดยนวกีชนี เริ่มโดยกีกัดประมัดบางโดยนวกีชนี
อันนี้เป็นปราสาทเมืองต่ำ
ถ้ากระหม่อมบ้านกีบางกัวตรุงเองสดายกรอย แสดงบางเอ่ยบางกัวตรุงเองสดายกรอย
วันนี้เป้าหมายเราก็คือ แห่เทียนพรรษาช้างที่สุรินทร์ซึ่งจะเริ่ม
ស្រូណោះ វាល ចបវាលដ
สิบสามนาฬิกา สามสิบ
នវរ ណា
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เราก็เลยได้ชม
ស្រូ ណោះវាល ច្រប វាលដ
ปราสาทเมืองต่ำด้วยเวลาอันจำกัดตอนนี้เดินทางกลับครับผม
នវរ ណាឌ ី ស្រណោះ វាលវិញមកសិនលេអេងកណាសមៅ សដងបងអើយមកសិនលេអេងកណាសមៅ ថាបងគួនមើអបអជួរនវស្រូងៅ បងគួនមើអបអជួរនវស្រូ
ข้างในจะเป็นตัวองค์ประธานประธาน
ងៅ សលេ កាន់ ស្មៅវទឹក លិចអេង កណា លួង
ซุ้มประตู ครับ แล้วก็จะมี สระน้ำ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 
សដង បង អើយមក ទឹកលិច អេងកណាលួងថាបងគួនមើអបអជួ រនវ ស្រូញ ង ថា បងគួ នមើអប អជួរនវស្រូញង ទឹកលិចកាន់លួងបងរកលួងយ៉ាងណាគឺ
ทางนี้ก็จะเป็นประตูทางทิศ ใต้นะครับ ทิศตะวันตก โอเคครับ
សដងបងអើយបងរកលួងយ៉ាងណាគឺ ចាចា
เดินทางต่อสู่เมืองช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ ทางผ่านก็จะผ่านเตาสเรนนะครับ
ที่ที่เรา
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ร่วมร่วมเที่ยวด้วยกันร่วมเที่ยวด้วยกัน